สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ วันนี้เรามาทำบุญนะครับ นี่ เรามาทำบุญครับพี่น้องครับเบิ่งเอา วัดนางสาวนะครับ อำเภอกระทุ่มแบนนะครับผม เบิ่งเอาพี่น้องครับนี่ วันนี้วันหยุด ก็เลย พากันมา หาเดินหาเลาะทำบุญไหว้พระ ขอพรนะครับผมนี่ สวัสดี FC นะครับ แฟนคลับแฟนหมอรำทั้งหลายนะครับ นี่ รางวัลที่หนึ่งครับ นี่ ครับผม <laughs> นี่รางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเพียบเลยครับเพิ่นสันมีอยู่มาท่านแล้ว นี่รางวัลที่หนึ่งเพียบเลยครับนี่ อาดเพีย เอาไหม
ตัวไหนซื้อโลดคนที่ถือ
เนียนบ่ครับ ตัวได้ก็ถือดิ พาพี่น้องยาง มาทำบุญครับวันนี้ ท่านแล้วท่านหัวตามาตั้ง ที่วัดนางสาวนะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มีเยอะแยะนะครับ ของเยอะแยะ ตลาดก็ยังบ่แล้ว เดี๋ยว เสือกลับ นี่ผีลงเทาครับ ขาวก็มี พี่น้องยาง นี่ครับของกินผัก เพียบ ชิ้นก็มีครับ
แล้วก็
ขยะไปจิ้ม เอาไม่มีถังขยะบ่ ถังขยะเป็นอยู่ไสบ่
เป็นไปตามปกตินะครับเป็นไปตามปกติ
เอา
นี้ก็จะมีข้าวป่าลอยฟ้า
พี่น้องครับ บรรยากาศครับ เมืองบรรยากาศเดินพี่น้อง
ในวันนักขัตฤกษ์นะครับ
วันนี้เป็นวันหยุดนะครับคุณพ่อพี่น้องเพิ่น
เมื่อวานก็พี่น้องชาว
เจ้าแล้วหรอปะ
ก็
หาถิ่มขยะกัน นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องเมืองบรรยากาศครับโอ้ นี่ครับเรามาเที่ยวนะครับ มาทำบุญครับพี่น้องครับ ของกินก็มีเยอะ นะครับพี่น้องบรรยากาศครับ พี่น้องเมืองบรรยากาศ นี่ครับพี่น้องโอ้ อากาศดีนะครับผมเมืองครับ อากาศดีนะครับ นี่ครับบรรยากาศ วัดนางสาวนะครับผม วัดนางสาวนะครับ พี่น้องครับ นี่กุ้งก็มี เราจะมาทำบุญนะครับถวายสังฆทาน ทำบุญถวายสังฆทานนะครับนี่ ได้อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยว
ผมเอาไอ้โต๊ะ
ดูครับมีสังฆทานนะครับผม
ติดไว้ให้แล้วไอติมอ่ะ อ๋อผมนึกออกมา
เอาตัวมันแล้วแล้วไม่เห็นบอกพ่อใหญ่ขึ้นไปใส่ เมืองหลานเล่าบอกพ่อใหญ่ เอาเลือกเอา
อ๋อครับผม
นี่ครับ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ดอกไม้ธูปเทียนเอาด้วยนะครับ
เจ๊
เท่าไหร่
ไอ้กระติมมาผมลงชื่อเจ๊ไปถามนะ
200
เหรอ
270
เพราะว่า มันจะไอ้นี่เลยมันจะไปเรามันจะดูแบบไอ้นี่ไปมันจะเป็นด้อย
พี่น้องครับ
เราไงก็เลยเจ๊พร
เรามา
เจ๊พร
ซื้อสังฆทานนะครับ ครับพี่น้องเพื่อที่จะ ไปถวายสังฆทานนะครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ นะครับนี่ บรรยากาศสุดยอดวัดนางสาวนะครับ อำเภอกระทุ่มแบนนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับนี่พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ วัดสวยครับวัดสวย ได้หรอบอก ลงหน่อยก็จะจัดเรียบร้อยแล้ว เออ ฮะ เขาใส่ดิใส่ซอง นี่ครับพี่น้องครับหนึ่งครับสังฆทานครับ
เอาดอกไม้ธูปเทียนด้วยไหมครับ
มาทำบุญนำกันครับ นานๆนานๆเราได้หยุดแล้วก็ถ้ามันมาทำบุญทีหนึ่งครับ ก็คือประมาณนี้พี่น้องครับ
ที่จัดที่ร้านค้าเดี๋ยวขอพบ
ช่วยกันทำบุญนะครับ
ที่หลังวิหารหลวงพ่อดำหน่อย
ขอพรนะครับ เดินทางไปไสกะ
โยมสุรพลอยู่ไหม
คลาดแคล้วปลอดภัยนะครับ เหมือนคายอ้อเหรอครับ เราก็มาขอพรทำบุญ เราเดินทางไปนู่นไปนี่ก็เดินทางปลอดภัย
โยมสุรพล ได้ยินเสียงแล้วมาที่
นะครับขอให้ เฮงๆปังๆนะครับ
หลังวิหารหลวงพ่อดำหน่อย
มีโชคมีลาภ นะครับผมนี่ บรรยากาศครับ ครับบรรยากาศครับพี่น้อง วัดก็สวยนะครับ ก็มีโบสถ์มหาอุด วิหารพระปรานะครับ วิหารหลวงพ่อดำอุทยานป่า สถานที่ถวายสังฆทานนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ นี่พี่น้อง ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปถวายสังฆทานครับ นี่พี่น้องประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ รางวัลก็มีเพียบครับพี่น้องครับ พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับ ไหว้พระทำบุญนะครับผม ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ สวยงามมากครับ ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ฝากช่องเดช JO1 official นำเด้อพี่น้อง นะครับขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปครับ